มา6 เดือน วันนี้เรา จะใส่ปุ๋ยอ้อยนะครับ อ้อยอายุ 6 เดือน แล้วก็ จะใส่ปุ๋ยครั้งสุดท้าย เป็นอ้อยสรรพสิ่ง เป็นอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 ปลูกไว้ใช้ประโยชน์ในครัวเรือน ดูวัตถุดิบมีอะไรบ้าง หนึ่ง ที่เราต้องมีคือดินร่วน เป็นดินที่เอามาจากคอกวัว นะครับ ดินรอบๆคอกวัวจะเป็นขี้วัวที่เขาย่อยละนะครับ นะเข้มข้น อีกอันหนึงก็ เป็นสรรพสิ่งแห้ง สรรพสิ่งแห้งเนี่ยย่อยสลายแล้ว 90% 100% สรรพสิ่งแห้ง อีกอันหนึงก็ก้อนสรรพสิ่ง นี่ก้อนสรรพสิ่ง นะก็จะมีเชื้อรา มีจุลินทรีย์ ตัวนี้สีแดงๆนี่คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นั้นมีจุลินทรีย์หลายชนิดอยู่ในนี้ เป็นก้อนปุ๋ย นะครับ ผ่านการบ่มเรียบร้อย เชื้อราขึ้นเต็ม เดี๋ยวเราก็จะไปใช้ วิธีทำ